โลกไร้แสง แห่งอาทิตย์ จะมืดมิด มองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรมมักลำเค็ญ เพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวทำ ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ สุรพัฒน์มีดหมอที่ ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ ต้องขออนุญาตนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนำ มีดขนาดสาลิกาเช่นเดิมนะครับ เพราะว่า เมื่อวานโหลดลงไปแล้วนะครับ แต่ทำ เป็นวิดีโอช็อตนะครับ ลงมีเสียง สวดพระคาถา เข้าไปก็ยังยังมีลิขสิทธิ์นะครับ เพราะนั้นก็ขออนุญาตนะครับ วันนี้ก็ เอาเสียงสดๆของตัวเองดีกว่า นะครับ พี่น้องก็จะได้ดูได้เห็น ได้ชมกัน นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า เป็นระบบเรียว เรียลไทม์นะครับ <laughs> ทำสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเลยดีกว่านะครับ เป็นมีดสาลิกานะครับ เนี่ย ด้ามแรกเป็น ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เนี่ย สวยงามเก่า ธรรมชาติดูง่ายนะครับ เนี่ย เมื่อหลักๆเราพิจารณาแล้วก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ความเก่าความแห้งของไม้นะครับเนี่ย นะครับเนี่ยชัดเจนมากๆเลยนะครับ ลักษณะมีดอย่างนี้นะครับด้ามไม้ฝักไม้เราพกแล้วก็ ถือว่าสบายใจ นะครับ เพราะว่าแท้ตาเปล่า นะครับเนี่ย โดยเฉพาะความเก่านะครับ ลักษณะที่เก่าๆอย่างนี้นะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นมีดที่ผ่าน กาลเวลามาร่วมร้อยปี นะครับ เป็นสภาพแบบ บ้านๆนะครับ เนี่ย สวยงามนะครับ เนี่ยใบมีดยิ่งสวยนะครับ คราบไข่ต่างๆก็จะชัดเจน นะครับ เป็นเสมา ใบโพเต็มใบนะครับ เนี่ยสวยงาม เหล็กก็จะมีความแห้งนะครับ คราบไข่ต่างๆบริเวณใบมีดนะครับ นี่แหละถือว่า เป็น เขาเรียกว่าธรรมชาติที่สร้างขึ้นมานะครับ กว่าจะได้ลักษณะอย่างนี้ก็ต้อง ใช้ระยะเวลานะครับ หลายปีมากๆนะครับ เนี่ย ก็ลองชมลองพิจารณาดูนะครับ เนี่ยเรียกว่าเก่าในเก่านอกนะครับ ขออนุญาตซูมนะครับ จะได้เห็นกันชัดเจนเลย ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ชอบอย่างไรก็ ลองทักเข้ามานะครับ เนี่ย สวยงามมากๆนะครับรูปทรงใบมีด นะครับถึงเป็นมีดเล็กๆ แต่ด้วยความละเอียดของศิลปะของช่างนะครับ สวยงาม ถือว่าได้ปราณีตมากๆนะครับนี่ นะครับนี่ก็เป็นสาริกาเล่มแรกนะครับ นะครับ เล่มแรกนะครับ ผ่านไปเดี๋ยวอีกเล่มหนึ่ง นะครับ โอ้เล่มนี้ยิ่งถือว่าสุดๆอีกเล่มหนึ่งเช่นกันนะครับ นะครับเมื่อเราพิจารณาความแห้งของไม้เนื้อไม้นะครับเห็นชัดเจนเลย นะครับคราบเก่า คราบไคลความเก่า นะครับ นี่ นะครับนี่เป็นเป็นหวายนะครับแหมรัดด้วยหวาย โลหะก็เป็น น่าจะเป็นทองเหลืองฝาบาทนะครับเนี่ยชัดเจน นะครับนี่แหละลักษณะภายนอกของมีดนะครับดูง่ายๆเลย เป็นมีดสาลิกาขนาดเล็กๆเลยนะครับ เล่มนี้ เดี๋ยวนะครับ เนี่ย สามนิ้ว สามนิ้วครึ่งนะครับ รวมด้ามและฝัก นี่ถือว่าเล็กมากๆเลย นะครับก็เหมาะในการพกพา นะครับสะดวกมากๆเลย เก็บ ในกระเป๋านะครับ นี่กระเป๋าสะพายเวลาเรา เดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็จะสะดวกมากๆเลย นะครับนี่ก็ลองลองพิจารณาดูนะครับ เนี่ยใบมีด แห้งมากๆนะครับ เนี่ย คราบไข่ชัดเจนนะครับ นี่แหละถือว่ามีดที่ผ่านกาลเวลามาร่วมร้อยปีนะครับ เสมาใบโพเต็มใบเช่นกันนะครับ เนี่ย เป็นด้ามตัดด้วยนะครับ เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเล่มเล็กๆมีขนาดสาลิกาด้ามไม้ฝักไม้ที่ พบเจอได้น้อยหายากนะครับ นะครับก็เน้นซูม พี่น้องก็จะเห็นกันชัดเจนนะครับมองกันชัดๆเลย นะครับนี่แหละหลักการพิจารณาก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ศิลปะของช่าง ธรรมชาติของเหล็กหรือของไม้นะครับ ความแห้งนี่แหละเขาเรียกว่า ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับ เราไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นเองได้นะครับ ความเก่า ความคลาสสิกต่างๆมันต้องเกิดขึ้นเอง นะครับแล้วก็ใบมีดมีความหนานะครับเล่มนี้ เป็น สันปลาหมอนะครับ เนี่ยรูปทรงสวยงามมากๆเลย นะครับ ก็ลองทักเข้ามาเลยนะครับ เนี่ย ชอบอย่างไรก็ลองตัดสินใจพิจารณาดูนะครับเพราะว่ามีดที่มีความสวยงามเก่าคลาสสิกโบราณ นานๆนะครับที่จะพบเจอ นะครับ นี่แหละก็ถือว่า วัตถุมงคลนะครับ เราก็ต้องมีบุญบารมี นะครับถ้าคนไม่มีบุญบารมีก็ยากที่จะได้ครอบครอง นะครับมีแต่เงิน ก็ไม่สามารถที่จะครอบครองได้เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กันนะครับ นะครับนี่เป็นเล่มที่สองนะครับ นะครับเป็นคลิป สั้นๆนะครับ ประมาณสิบกว่านาทีประมาณนี้นะครับ เนี่ย สองเล่มด้วยกันนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย ตะกรุดคู่ชีวิตของหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ ศิษย์เอก ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ถ้าจะกล่าวถึงตะกรุดจังหวัดพิจิตรแล้วแน่นอนนะครับ เนี่ยตะกรุดของหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย นะครับ เนี่ย สวยงามนะครับ เนี่ย พันทับสองชั้นด้วยกันนะครับ ด้านในและด้านนอกนะครับ นี่เป็น ทองเหลืองนะครับมีรอยจานด้านใน นะครับนี่ชัดเจนเลยก็ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ นี่แหละเป็นตะกรุดคู่ชีวิต ของหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับ นี่ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ได้มีโอกาสนำให้ทุกท่านได้ดู ได้ชมกันนะครับ เป็นการรีวิวแบบสั้นๆนะครับ พี่น้องท่านใดชอบอย่างไรก็ลองทักเข้ามานะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง ทุกท่านหรือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่ติดตาม ผมมาโดยตลอดนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ สำหรับผมแล้วก็เหมือนที่เรียนกับพี่น้องทุกท่านนะครับ ด้วยแก่นแท้ของหัวใจ ซื่อสัตย์จริงใจตรงไปตรงมานะครับก็จะนำสิ่งดีๆมารีวิวให้ พี่น้องได้ชมได้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะครับประมาณนี้เลย นะครับเนี่ย เอาล่ะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอจบการรีวิวหรือว่า ยุติการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดี พี่น้องทุกท่านครับ